สวัสดีครับนักศึกษาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวิชา Advanced Math นะครับ ในส่วนของครั้งนี้นะครับก็จะเป็นครั้งที่ 9 แล้วนะครับ โอเคเรามาต่อกันคราวที่แล้ว เราเรียน Numerical นะครับในส่วนของTrapezoidal Rule ใช่ไหมครับ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของ Simpson นะครับ Simpson Rule นะครับ ในส่วนของ Simpson Rule เนี่ยนะครับจะมีหลักการหรือมีวิธีคิดมีวิธีทำเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อันนะครับ Simpson Rule 1/3 กับ 3/8 นะครับ สูตรมันก็จะเป็นการ develop พัฒนามาจาก Trapezoidal Rule นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีคล้ายๆกัน ถ้าเกิดสมมติว่าซิมสัน นะครับโอเคนี่เป็นซิมสัน 1/3 ครับ สูตรมันนะครับ หา B H นะครับ แล้วก็ I นะครับ เดี๋ยวจะดูสูตรสรุปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ 3/8 นะครับ 3/8 3/8 ขอมาดูสูตรที่สรุปที่ผมเขียนเอาไว้ให้มันง่ายขึ้นนะครับ ให้ง่ายขึ้น มี 2 สูตรนะครับ มี 2 อัน โจทย์จะถามมา แล้วถามทุกอันแล้วครับ ให้หาทั้ง3ทั้ง 2 ตัวแล้วครับซิมสัน 1/3 1/3 นะครับ1/3 รูนะครับ1/3เนี่ย ก็จะเป็น h ส่วน3โอเคนะ ถ้า 3/8 มันมีซิมสัน 3/8 เป็น 3h ส่วน8ครับ คราวนี้ มาดูนะครับ วงเล็บใหญ่นะครับ y 0บวก yn ก็คือ y ตัวแรก บวกกับ y ตัวที่ 2 ตัวสุดท้าย y ตัวแรกกับ y ตัวสุดท้าย นะครับ โอเคนะ ตัวแรกตัวสุดท้ายตัดทิ้งนะ เอามาใส่ไว้ในนี้ บวกกับ 4 เท่าของ y ที่เป็นเลขคี่ รู้จักไหมครับ y ที่เป็นเลขคี่ 1 3 5 7 9 บวก 2 เท่าของ y ที่เป็นเลขคู่ จบ นี่คือซิมสัน1/3 ต่อมาซิมสัน3/8 รูนะครับ 3h ส่วน8 y 0นะครับ ตัวแรกนะ บวกกับ yn ตัวสุดท้ายเลย บวก 2 เท่า ของ คูณกับ y ที่ 3 หารลงตัวมีอะไรบ้าง ตำแหน่งที่ 3 6 9 12 ไปเรื่อยๆได้ 3 6 9 แต่ต้องไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะ ต้องไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะครับ บวกกับ 3 เท่าของ ตัวอื่นๆพจน์อื่นๆ เมื่อกี้นี่มี 3 6 9 แล้วใช่ไหมครับ ขาดอะไร 1 2 3 มาอยู่นี่แล้ว 4 5 6 มาอยู่นี่ 7 8 อยู่นี่ได้ 9 ต้องมาอยู่นี่ นี่คือซิมสัน3/8นะครับ เดี๋ยวมาดูโจทย์ดีกว่า จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ จากโจทย์คราวที่แล้วนะครับ เหมือนคราวที่แล้วตัวนี้นะครับ ให้หาซิมสัน1/3รูแล้วก็3/8รู โดยใช้ n เนี่ยเท่ากับ 4 ถ้าเราแบ่ง grid เนี่ย n เท่ากับ4เนี่ยนะครับ เราให้กระโดด step size เนี่ยนะครับ h เท่ากับ 0.2 ครับ ก็คือ h มาเท่ากับ 0.2 ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ 0 เลยนะครับ 0 ตัวนี้ไม่ได้บอกอะไรคือบอก h ออกมา ดูซิทำไง1/3 นะครับ อันแรกเลยเราหา1/3รูนะครับ สูตรมันโอเค อย่าลืมนะครับ บวกกับ 4 เท่าของเลขคี่ บวก 2 เท่าของเลขคู่ เราให้หากระโดด step มา 4 ครั้งนะครับ จาก 0 มา 4 ครั้ง 0 0.2 0.4 0.6 0.8 นะครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมให้กระโดดทีละ 0.2 นะครับ โดดมาจนถึง 0.8 นะครับ โอเค คราวนี้ถ้าเกิด y ถ้าเกิด x เป็น 0 y 0 ก็เป็นเท่าไหร่ เข้ามาแทนค่าในนี้ ตึ๊บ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 โดดเข้ามา ถ้าเกิด x เป็น 0 ก็ตัดไปหมดเลย ก็เหลือ 0.2 โอเคไหม ต่อมาถ้าเกิด x เป็น 0.2 ตัวไหนเป็น x ก็แทนด้วย 0.2 กดเครื่องคิดเลขออกมา 1.288 ตัวไหนเป็น x แทนด้วย 0.4 ตัวไหนเป็น x แทนด้วย 0.6 ตัวไหนเป็น x แทนด้วย 0.8 ครับ ได้ค่าออกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราหาอยู่ y 0ถึง y 4นะครับ y 0 y 1 y 2 y 3 y 4เพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับ สูตรมันคืออะไร h ส่วน3ใช่ไหมครับ h มันกระโดดที่โจทย์บอกมาแล้ว โจทย์บอก h มา 0.2 นะครับ ส่วน 3 อันนี้คืออะไรครับ 0.2 กับ 0.3 0.2 กับ 0.232 ตัวเริ่มต้นตัวแรกกับตัวสุดท้าย โอเคนะครับ นี่นักศึกษาดูดีๆนะครับ ตัวแรกกับตัวสุดท้ายนี่ช่องนี้ บวกกับ 4 เท่าของอะไร ไปดูสูตรดิ 4 เท่าของพจน์คี่ครับ เลขคี่คือ 1 กับ 3 1 กับ 3 โอเคไหมครับก็นี่ 4 เท่าของ 1.288 บวก 3.464 บวกกับ 2 เท่าของ เลขคู่ครับ ตัวไหนเป็นเลขคู่นี่เลขคู่ ตัวนี้ใช่ไหม มันเอาไปใส่ในตัวนี้แล้วครับไม่ใช้แล้วมันใช้ไปแล้ว ก็เลยมีแค่ค่าเดียวครับ y 2ดูดีๆตรงนี้ที่บอกก็คือว่าเลขคู่ แต่ไม่นับตัวสุดท้ายนะครับ เลขคี่ก็ไม่นับตัวสุดท้ายเพราะตัวสุดท้ายใส่ลงไปในนี้แล้วตัวแรกกับตัวสุดท้ายใส่ลงไปในนี้แล้ว ก็เลยเหลือแค่พจน์เดียว โอเคก็คราวนี้ก็เข้ามาตามสูตรนะครับคูณมาเรื่อยๆได้ออกมา 1.623467 มีค่าใกล้เคียงกับคำตอบตอนแรกเลยเห็นไหมครับ 1.640533 เฮ้ยมันตรงใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกับค่าที่แท้จริงของการอินทิเกรตเลยครับ ดีขึ้นกว่า อันแรกไหม เห็นไหมครับสังเกตดูนะครับซิมสันเนี่ยโอเคเลยนะซิมสัน1 1 1/3 โอเคเลยนะครับ โอเคคราวนี้มาดูซิมสัน 3/8 ครับ 3 h มันเป็น 0.28 y 0 กับ yn 0.2 กับ 0.232 เหมือนเมื่อกี้ คราวนี้ คูณ 2 เท่าของพจน์ที่ 3 หารลงตัว ก็คือ 369 ดูดิมันมีอะไรมีไหม3มี มันไม่ถึง 6 ไม่ถึง 9 นี่ก็เลยมีตัวเดียว โอเคไหมครับมีพจน์เดียว บวก 3 เท่าของ พจน์อื่นๆ พจน์หัวท้ายเนี่ยเราตัดไปแล้วพจน์หัวท้ายเราตัดไปแล้ว พจน์3เนี่ยเราใช้ไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็เหลือนี่1กับ2เหลือแค่นี้1กับ2เห็นไหมครับพอนั้นพอ เอามาการประมาณค่าอินทิเกรตตัวนี้ ประมาณค่าได้ 1.3944 ความจริง1/3 1/3 นี่ดีกว่านะใกล้เคียงกว่าใกล้กับค่าที่แท้จริงมากกว่า แต่ไม่เป็นไรเขาให้หา3/8นี่ก็ตอบนี่คือคำตอบครับ อันนี้ก็ บ่งบอกว่าเป็นพาราโบลานะครับถ้าเกิดเราแบ่งกริดเนี่ย ถี่ขึ้นเนี่ยมีความแน่นอนมากขึ้นครับ สูตรเมื่อกี้สรุปไปแล้ว 4 กับ 2 เท่า last กับ first นี่เป็นใน textbook นะครับออกมา พจน์แรก พจน์สุดท้าย 4 เท่าของพจน์คู่ 2 เท่าของพจน์คี่นะครับ มาดูโจทย์ตัวอย่าง อย่าลืมนะครับ ข้อสอบเราเป็นโจทย์ภาษาอังกฤษนะ ต้องดูว่า Simpson rule ให้หา 1 1ส่วน3กับ3ส่วน8โอเคนะ ให้สมชัให้ฟังก์ชันที่เราจะ integrate คือตัวนี้มาแต่ integrate ในช่วง2ถึง3เราแบ่งเป็น 4 ช่วงนะครับ แบ่งเป็น 4 n เป็น 4 ไอ้ dx ส่วนด้วย x บวก1นี่คืออะไร คือฟังก์ชันนี้นะ dx ส่วนด้วย x บวก1นี่คือ 1 ส่วนด้วย x บวก1นะครับ โอเค พอเราแบ่งไอ้ h นะครับ ตัว h อ่ะ3ลบ2ส่วน4 b ลบ a ส่วนด้วย n นะ นี่คือ h ใช่ไหมครับ b ลบ a ส่วนด้วย n ข้างบนนี่คือ b นี่คือ a ส่วนด้วย n นะ โอเคนะ ก็ได้ออกมาต้องกระโดดทีละ 0.25 ครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 2 ใช่ไหมครับ 2 2.25 2.5 2.75 แล้วก็ 3 ก็จะกระโดดได้ 4 step เขียนสูตรมา ตอนแรกเราซิมสัน1ส่วน3ครับ หาได้ h ออกมานะครับ 0.25 i เขียนสูตรออกมา 4 เท่าของพจน์คี่บวก 2 เท่าของพจน์คู่ครับ เมื่อกี้นี้บอกไปแล้วนะครับ ตัวแรกเราเริ่มสตาร์ทที่ 2 กระโดดมาทีละ 0.25 2.25 2.5 2.75 แล้วก็ 3 ตัวสุดท้าย ตามโจทย์มานะครับ โดดตั้งแต่ 2 ถึง 3 แต่ว่าโดดทีละ 0.25 โอเค y ตัวแรก y 0 เมื่อ x เป็น 2 ก็ได้ออกมา1ส่วน3ก็คือ 0.333 ต่อมา x 1 2.25 เข้ามาในฟังก์ชันนี้ ก็คือไอตัวนี้แหละ คือฟังก์ชันนี้แหละ dx ส่วนด้วย x บวก1ก็คือ 1 ส่วนด้วย x บวก1โอเค ก็จะได้ออกมา 0.3077 ต่อมา x 2 x 3 x 4 x 4เท่ากับ 3 เนี่ย ได้ y 4เท่ากับ 0.25 ครับ เข้าสูตรครับ เข้าสูตร h ส่วน 3 0.25 ส่วน 3 ครับ y ตัวแรก นี่ตัวแรกตัวสุดท้าย 0.25 บวก 4 เท่าของ y y ที่เป็นคี่ครับ 1 กับ 3 บวก 2 เท่าของพจน์ที่เป็นคู่ครับ 4 ใช้ไปแล้วนะ y 4 ใช้ไปแล้ว อยู่ตัวนี้แล้วตัวสุดท้าย กดคือ R กดคือเลขออกมาคูณออกมาให้หมด นักศึกษาต้องลองไปกดดูด้วยนะครับพอเวลาสอบเนี่ย มีปัญหาว่าบางคนเนี่ยเห็นเป็นอย่างนี้นะครับก็จริง แต่พอกดรวมทีเดียวเนี่ยกดแล้วไม่ออกตัวนี้ลองไปฝึกกดเครื่องคิดเลขให้คล่องให้เร็วด้วยนะครับได้การประมาณค่า integrate ตัวนี้ได้ออกมา 0.2877 ครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับ3ส่วน8ดู โอเคก็เป็น 3h ส่วน8นะครับ h มันคือ 0.25 ครับตัวแรก ใช่ไหมครับกับตัวสุดท้าย บวก 2 เท่า ของ พจน์ที่ 3 หารลงตัว มีอยู่อันเดียวครับก็คือ y 3พจน์ที่ 3 หารลงตัวคือ y 3มีตัวเดียว บวกกับ 3 เท่าของพจน์อื่นๆ มีพจน์อื่นๆอะไรบ้างครับเราใช้ 3 ไปแล้ว ก็พจน์อื่นๆก็คือ 1 2 1 กับ 2 เท่านั้นเอง ต้องเข้าใจ concept ตัวนี้นะครับสูตรนี้นะครับ แล้วเราจะทำได้หมดเลยคล่องเลยได้ออกมา 0.2716 ก็ ต่างกัน 0.01 นะครับก็โอเคนะ ระหว่าง3ส่วน8กับ1ส่วน8นะครับแล้วเราค่อยมาเปรียบเทียบกับค่าที่แท้จริงอีกทีหนึ่ง เบรกนะครับ homework ยังไม่เป็น homework จริงนะอันนี้ homework ที่เราทำไปด้วยกัน นะครับ จะเรียนแบบคล้ายๆกับแนวข้อสอบด้วยนะครับตอนนี้ integrate 0ถึง6 n เท่ากับ6แสดงว่าแบ่งเป็น6ช่วง แสดงว่า6ช่วงนี่ก็คือช่วงละ1นะ dx ส่วนได้1บวก x มันข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหม1บวก x หรือเปล่า1บวก x กับ x บวก1ก็เท่ากันนะเหมือนกัน1บวก x กับ x บวก1ก็เหมือนกันให้หา3วิธีเลยนะครับ Trapezoidal rule Simpson 1ส่วน3แล้วก็ Simpson 3ส่วน8ครับ ได้ h ออกมาเห็นไหมบอกแล้ว h ได้1คราวนี้ Trapezoidal rule ครับ เราจะหาค่าพวกนี้เขียนสูตร trapezoidal rule หามา 6 ค่าครับ มันจะกระโดดทีละ 1 ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราหา step size มาแล้วได้ 1 ตั้งแต่ 0 ถึง 6 ครับ โจทย์นะที่โจทย์บอกมา integrate ประมาณค่า 0 ถึง 6 ครับ กระโดดทีละ 1 0 1 2 3 4 5 6 ครับ นี่เขียนอันนี้ได้ก่อนนะ เขียนนี้ก่อนนะครับ คราวนี้ y ฟังก์ชันมันคืออะไร 1 ส่วนด้วย x บวก 1 เข้ามา ตรงไหนเป็น x ก็แทนด้วยค่าข้างหน้านี้ ก็จะได้คำตอบออกมาทั้งหมดแล้ว คราวนี้หาเป็นตัว trapezoidal rule ใช่ไหมครับ trapezoidal rule สูตรนี้ h ส่วน 2 h มันได้ 1 ครับ h มันได้ 1 ตัวโบ r ตัวแรกกับตัวสุดท้าย y 0 กับ y 6 บวกกับ 2 เท่าของตรงกลางครับ y 1 2 3 4 5 นี่ ตัวตรงกลางนะครับ ระหว่างหัวกับท้าย ก็คือ y 1 2 3 4 5 ครับ ได้ประมาณค่าออกมา 2.2 2.0215 ครับ ได้คำตอบที่ 1 แล้วนะ ข้อนี้ต้องหา 3 คำตอบนะครับ ซิมสันด้วยครับ ซิมสัน1ส่วน3ครับ สังเกตดูนะครับ เราทำตัวนี้ตารางนี้ให้ถูกนะครับ ตารางเดียวเราหาได้หมดเลยทั้ง trapezoidal ซิมสัน1ส่วน3ซิมสัน3ส่วน8นะครับ เขียนสูตร ซิมสัน3ส่วน1ส่วน3ครับ h ส่วน3 1 ตัวแรก ตัวสุดท้าย 4 เท่าของพจน์คี่ดูที่พจน์คี่1 3 5 ครับ พจน์คี่1 3 5 นะครับ1 3 5 ก็เข้ามาใส่1 3 5 บวกกับ 2 เท่าของพจน์คู่ครับ ก็คือพจน์ที่ y เท่ากับ2 y 2 y 4 ครับ y 6 มันใช้ไปแล้วตัวสุดท้ายไม่ใช้แล้ว อย่าใช้ซ้ำนะครับ ใช้ y 2 กับ y 4 ครับ y 6 มันเป็นตัวสุดท้ายไม่ใช้ มันใช้ไปแล้วใช้ไปดวงนี้ y 6 โอเค คิดออกมาเครื่องคิดเลขคิดออกมา ลองไปฝึกคิดทวนซ้ำด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปหาได้ i ออกมา 1.9588 ครับ ใกล้เคียงอันแรกไหม ก็ไม่ห่างกันมากนะ ก็ใกล้เคียงได้อยู่ 3ส่วน8ครับ ซิมสัน3ส่วน8 3 h ส่วน8ครับ h มันเป็น1ครับ ก็เลยเป็น3ส่วน8 y ตัวแรกกับ y ตัวสุดท้าย ก็คือ y 0กับ y 6บวก3เท่า ฮะ บวก 3 เท่าของ y พจน์อื่นๆ บวกกับ 2 เท่าของ y ที่ 3 หารลงตัว ตามจริงต้องตัวนี้ก่อนนะ บวกกับ 2 เท่าของ y ที่ 3 หารลงตัวมีอะไรบ้างอะ ก็มี 3 อยู่ตัวเดียว 6 มันใช้กลับไปแล้วนะ 6 มันใช้ไปแล้ว ก็เลย 3 ก่อน บวกกับ สูตรว่าไงครับ 3 8 บวกกับ 3 เท่าของพจน์อื่นๆครับ อันนี้คือ 2 เท่าของพจน์ที่ 3 หารลงตัว อันนี้ 3 เท่าของพจน์อื่นๆ พจน์อื่นๆ คือมีอะไรครับ y 1ครับ y 2 y 3ไม่ใช้เป็นเมื่อกี้นี้ y 3 y 4 y 5 y 1 y 2 y 4 y 5นะครับปึ๊บกดเครื่องเลขออกมา 1.9661 ดูซิ 1.9661 ได้มา 3 ค่าแล้ว ส่วนใหญ่พอได้ 3 ค่านี้นะครับ เขาก็จะมาเปรียบเทียบกับค่าที่แท้จริงครับ เรา integrate นะครับ1ส่วน1ส่วน1บวก x เนี่ยได้ ln x ln absolute x บวก1บวก x นะครับเข้ามาแทนก็เป็น ln 7ลบกับ ln 1 ln 1มันได้0ครับ ln 7อย่างเดียวก็ได้ 1.9459 ตัวไหนใกล้กว่ากัน 1.94 อันนี้คือค่าที่ exactly นะครับ ค่าที่แท้จริง 1.9459 ตัวนี้นะ ซิมสัน1ส่วน3นี่ใกล้กว่านะซิมสัน1ส่วน3ใกล้กว่า homework ครับ homework จบแล้ว โอเค เราหาเหมือนกันเมื่อกี้นี้เลยคล้ายๆ เมื่อกี้นี้จากที่เป็น dx ฟังก์ชันนะ ที่เป็น dx กับ1บวก x ใช่ไหมครับ คราวนี้ผมเป็น5บวก x กระโดด step size 0ถึง6นะครับ step size เราแบ่ง grid เป็นช่องเป็น n เท่ากับ6นะครับทำเหมือนเมื่อกี้เลยแสดงว่ากระโดดทีละ1เหมือนกัน ให้หา trapezoidal rule ซิมสัน1ส่วน3แล้วก็ซิมสัน3ส่วน8นะครับ แล้วก็ compare เปรียบเทียบกับ exact value การหา exact value ของแบบนี้ทำเหมือนกันเลยครับ ได้ ln absolute ตัวล่างนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ไล่ตั้งแต่ 6 กับ 0ลองทำดูเพื่อความเข้าใจนะครับ ลองทำดูเพื่อความเข้าใจตัวนี้ทำได้นะครับ ส่งเข้ามาในอัลบั้มนะครับ เหมือนเดิม จบแล้วครับวันนี้มี homework นะครับ อยู่ข้อเดียว ข้อนี้นะครับ โอเค มีอะไรสงสัยไหมครับ สงสัยก็สามารถที่จะแชทถามในไลน์ได้นะครับ โอเค วันนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งนะครับ สวัสดีครับ